ครับเราก็เลยใช้วิธีการ
ครับ
เอามูลไส้เดือนหลังจากที่เขากินแล้วขี้เนี่ย มาทำน้ำหมักเองนะครับเพื่อใช้ในการฉีดพ่นทางใบ
ครับผม ครับ
อุปกรณ์นะครับ ตัวหลักๆเลยก็คือมูลไส้เดือนนะครับใช่ครับมูลไส้เดือนที่ผ่านการร่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม อ่ะ
มีกากน้ำตาลนะครับ
ครับผม สูตรน้ำหนึ่งร้อยลิตร นะครับ มูลไส้เดือนประมาณเก้ากิโล
ครับผม
นะครับ แล้วก็ใส่กากน้ำตาลประมาณเจ็ดขีดนะครับ หรือเจ็ดร้อยกรัมนะครับ เราเปิดไว้อย่างนี้เท่าไหร่นะ
เราเปิดไว้ เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันนะครับ เสร็จแล้วหมักต่ออีกเจ็ดวัน
ครับผม
รวมเป็นสิบสี่นะทั้งหมดนะครับ
สิบสี่วัน ครับ
สวัสดีครับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์ เรายังอยู่กับคุณหม่อมนะครับ อยู่ที่ ฟาร์มเลี้ยงไส้เดือนอุดมฟาร์มเนาะอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาขอความรู้นะครับ ให้คุณหม่อมแนะนำเกี่ยวเรื่องของการนำมูลไส้เดือนมาหมักเป็น น้ำหมักมูลไส้เดือน
ครับ
ครับผมมีขั้นตอนมีอุปกรณ์วิธีการอะไรยังไงบ้างครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับผม เนื่องจากว่าอุดมฟาร์มเราเนี่ยเราเลี้ยง เอ เอฟ นะครับ
ครับ
เอ เอฟ เนี่ยคือตัวหลักๆที่เราได้ก็คือไนโตรเจน
ครับ
นะครับ เราจะไม่ได้เลี้ยงอีกพันหนึ่งที่เขาที่เขาจะบอกว่าเป็น เยี่ยวไส้เดือนนะครับก็คืออันนั้นจะเป็นอีกพันหนึ่ง
อ๋อไอ้นี้คือเราไม่ได้เอาเยี่ยวเอาน้ำที่รองมาจากถังหรือกระมังใช่ไหม
นะครับ ครับ ครับใช่ครับเราก็เลยใช้วิธีการ
ครับ
เอามูลไส้เดือนหลังจากที่เขากินแล้วขี้เนี่ย มาทำน้ำหมักเองนะครับเพื่อใช้ในการฉีดพ่นทางใบ
ครับผม ครับผมอันนี้คือเน้นเน้นเป็นเขาเรียกเป็นน้ำเนาะเป็น
นะครับสำหรับพืช ใช่ครับเป็นน้ำ
บรรจุขวดนะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวหลักๆเลยก็คือมูลไส้เดือนนะครับที่
อันนี้คือมูลที่เราร่อนเราไอ้นี้มาเนาะ
ใช่ครับมูลไส้เดือนที่ผ่านการร่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม อ่ะ
มีกากน้ำตาลนะครับ
ครับผม
เนื่องจากว่าการทำน้ำหมักเนี่ยเป็นมันคือการเลี้ยงจุลินทรีย์
อือฮึ
นะครับปุ๋ยมูลไส้เดือนจะมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิต
อืม
เราก็เลยนำมาเลี้ยงด้วยกากน้ำตาล
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์มีการขยายขยายตัวเพิ่มมากขึ้น
ครับผม
นะครับก่อนที่จะนำมาใช้
ก็มีแค่สองอย่างนี้หลักๆ
หลักๆมีสองอย่าง
ครับผม
นะครับ
อ่ะ อัตราส่วนยังไงบ้างครับ
โอเค อัตราส่วนนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนหนึ่งกิโลต่อน้ำสิบลิตร
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลกากน้ำตาลคือทั่วไปเลยครับก็คือหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร เหมือนเราทำ น้ำหมักชีวภาพทั่วไปนะครับสำหรับการแช่กากน้ำตาล ครับ
อ๋อ ไม่ไม่ถ้าสมมติว่าเราหมักหนึ่งกิโลเราหมักใช้น้ำยี่สิบลิตรใช่ไหมครับ
อ่าหนึ่งกิโลใช้น้ำสิบลิตรครับ
สิบลิตรอ่าใช้ไอใช้กากน้ำตาลเท่าไหร่
ถ้ากากน้ำตาลถ้าหนึ่งกิโลเราใช้แค่ ศูนย์จุดห้า กรัม
ศูนย์จุดห้ากรัมเนาะสำหรับสูตรนี้สูตรสิบลิตร
ใช่ สำหรับสูตรนี้ครับผม
ครับผมอ่ะ
วันนี้เราจะมาทำนะครับสิ่งที่ผมเตรียมไว้นะครับวันนี้ผมเตรียมไว้ ผมเตรียมน้ำไว้ประมาณหนึ่งร้อยลิตร นะครับเนื่องจากว่าถังเนี้ย
อืมครับผม
ปริมาตรจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ลิตรเราจะไม่ใส่เต็มนะครับเราจะใส่ประมาณสัก
ครับครับ
สามส่วนสี่
ครับผม
นะครับอยู่ประมาณร้อยลิตรนะครับอ่า
อัตราส่วนเพราะนั้นต้องใช้ต้องใช้ มูลไส้เดือนเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เราจะใช้มูลไส้เดือนประมาณ แปดถึงสิบ กิโล
ครับผมโอเค
ครับผม การหมักนี่ก็แล้วแต่คนนะครับ บางท่านไม่ไม่มีผ้าไม่สะดวกเราสามารถเทปุ๋ยมูลไส้เดือนลงไปเลยได้ นะครับ
อืม
แต่ถ้าเราทำวิธีนั้นอ่ามันจะลำบากเวลาเราเก็บผลิตภัณฑ์
ครับผมเอาเอาสูตรของอุดมฟาร์มเลยครับผม
นะครับแล้วก็นำ ถ้าสูตรของอุดมฟาร์มเราเราต้องมีผ้าขาวนะครับ
ครับครับผม
อันนี้ก็เป็นมุ้งเก่า
อ๋อใช้มุ้งเก่านะครับ
ๆครับใช่ครับใช้มุ้งเก่า
อ๋อแบบนี้เลยนะครับ
วันนี้เราจะใช้ ปุ๋ย อ่าเราก็ กระมังนี้น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ เราก็จะเท
อืม
เทมูลไส้เดือนเข้าไปนะครับประมาณสิบกิโล
นี่นะครับ ทำขั้นตอนแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับวันนี้ได้ ขอความรู้ขอคำแนะนำจากคุณหม่อมนะครับอุดมฟาร์มนะครับนี่ยินดีมากๆเลยนะครับวันนี้
ครับผมนะครับ อยู่ประมาณเก้ากิโลนะครับตัวนี้ได้กำลังดี
ครับผม อ๋อหมายถึงว่าเราเอามูลไส้เดือนมาเทลงผ้ากระวางแล้วก็ห่ออย่างนี้ใช่ไหม
หลังจาก ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเค
อ่าสมมติเราได้แล้วนะครับเราได้แล้ว
ครับผม
มูลไส้เดือนหลังจากที่เราหมักนะครับ เราสามารถนำตัวนี้กลับกลับไปใส่ต้นไม้ได้นะครับไม่ได้ทิ้งนะครับ
อ๋อครับผม
จุลินทรีย์มันจะเพิ่มขึ้นในตัวอีกนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเราก็เท
นี่นะครับ เลี้ยงไส้เดือนเนี่ยแทบไม่ได้ทิ้งอะไรเลยเนาะ
ไม่ได้ทิ้งเลยครับ
มีประโยชน์ทุกส่วนนะครับ
นะครับ
นี่นะครับขั้นตอนแล้วเราก็ห่อมัด
ครับเราจะมัดนะครับ
นะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ มัด มัดปากนะครับผ้า อันนี้เรานำเสนอขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะได้
สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ
นำไป นำไปทำนะครับเป็นองค์ความรู้ล้วนๆเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ทาง อุดมฟาร์มก็ได้ทำสูตรนี้แหละครับที่จำหน่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราใช้สูตรนี้ครับ
ครับผมนี่นะครับ
เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็เอาไป
เอาวางไว้นี้ก่อนนะครับ
เราต้องต้องต้องใส่กากน้ำตาลก่อนใช่ไหม
เราจะใส่กากน้ำตาลก่อนนะครับ แล้วก็ตีให้กากน้ำตาลแตกก่อน
ครับ อ๋อร้อยลิตรนี่ใช้ประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้
ตัวนี้เราจะใช้อยู่ประมาณเจ็ดกรัม
เจ็ด
นะครับ
เจ็ดกรัมหรือเจ็ดสิบ
เจ็ด เจ็ดขีดนะครับเจ็ดขีด
เจ็ดเจ็ดขีดก็เจ็ดร้อย
เออเจ็ดร้อยกรัมเนาะ
เจ็ดร้อยกรัมครับผม
โอเคครับ
เจ็ดขีดนะใช้ประมาณเจ็ดขีดสูตรน้ำหนึ่งร้อยลิตร นะครับมูลไส้เดือนประมาณเก้ากิโล
ครับผม
นะครับแล้วก็ใส่กากน้ำตาลประมาณเจ็ดขีดนะครับหรือเจ็ดร้อยกรัมนะครับ นี่นะครับ
คันนี้นะครับปริมาตรหนึ่งกิโลนะครับ
อ๋อเคยเคยชั่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ใส่เกือบเต็มอะเนาะ
เราใส่เกือบเต็มครับ
นี่นะครับ กากน้ำตาล ก็เกือบเต็มเลยนะครับเจ็ดขีด
อ่าครับประมาณนี้นะครับ
โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็นำนำกากน้ำตาลไปใส่ในถังนะครับที่เตรียมไว้เป็นน้ำนะครับเตรียมไว้
ครับ
ที่กากน้ำตาลลงไปนะครับ แล้วก็
กลิ่นดีมากนะครับ
ผสมกันก่อนเนาะ
ครับ
คนหรือ
ครับทีนี้เราจะใช้ไม้พายครับ
ใช้ไม้ปลายคนนะครับ
ใช่ครับ
ให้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 แตกตัว
ให้กากน้ำตาลแตกตัวก่อนนะครับ
ผสมเข้ากันดีนะครับ
น้ำนี่เราสามารถใช้ได้หมดนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือใช้น้ำตามท้องไร่ท้องนานะครับเพราะว่าน้ำจะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับเราจะได้จุลินทรีย์หลายตัวเพิ่มขึ้น
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำบาดาลที่ดูดขึ้นมาเนี่ยควรพักไว้หนึ่งคืนก่อน
อ๋อครับผมนี่นะครับเป็นคำแนะนำนะครับ กรณีใช้แนะนำว่าให้ใช้น้ำที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นแหล่งน้ำที่มาจาก การดูดมาจากบ่อบาดาลก็ให้พักอย่างน้อยหนึ่งคืนเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งดี
มากกว่านั้นยิ่งดีครับ
ครับผมนี่ก็จะเป็น
โอเคอพอประมาณนะครับพอประมาณ
เอาพอประมาณก่อนเนาะ
ครับ
นี่นะครับเสร็จแล้วก็ นำมูลไส้เดือนที่ห่อไว้แล้วใส่ลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
อ่าลด ได้แล้วนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับเราจะไม่ทิ้งลงเลยนะครับ
อ๋อครับผม นำอ๋อมี ปลายเชือกอยู่เนาะแล้วก็นำมา
ครับผม อ่าครับ
ผูกนะครับโดยใช้ไม้นะครับพาดที่ปากภาชนะตรงนี้นะครับ ใส่ไว้ให้จมเนาะแต่ว่าไม่ได้ทิ้งลงเลย
ครับให้ให้จม ใช่ครับ
นะครับจากนั้นก็มัดหรือเป็นลักษณะห้อยเอาไว้เนาะ
ใช่ครับเป็นลักษณะที่ห้อยไว้
ห้อยไว้นะครับแล้วก็มัดกับ ไม้ที่เป็นวางพาดตรงปากนะครับ
ครับ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับ
เสร็จแล้วทำยังไงครับ ใช้อะไรครับนี่
ตัวนี้เป็นออกซิเจนนะครับเราต้องให้ออกซิเจนจุลินทรีย์
อ๋อ ครับผม
นะครับเนื่องจากว่า
นี่นะครับหย่อนลงไป
เป็นจุลินทรีย์มีชีวิตนะครับ
จากนั้นเราก็เดินเครื่อง
จากนั้นก็เดินเครื่องเลยครับ
อ๋อ นี่นะครับ ปุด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 มาแล้วนี่ครับ
ครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เราเปิดไว้อย่างนี้นานไหม
เราจะเปิดทิ้งไว้แบบนี้เจ็ดวัน
อ๋อเจ็ดวันนะครับนี่นะครับ
เจ็ดวันแล้วเราสามารถ เอาปุ๋ยปุ๋ยมูลไส้เดือนใน ในห่อนี้ออกไปออกไปใช้ได้เลย นะครับแล้วเราจะเลี้ยงจุลินทรีย์ต่ออีกสิบสี่วัน
อ๋อครับผม
ครับจนหรือจนกว่ากลิ่นกากน้ำตาลจะหมด
อือฮึ
ครับแล้วเราก็สามารถ packing แล้วก็นำไปใช้งานได้เลย
อันนี้คือเครื่องเอ่อเครื่องผลิตเครื่องปั๊มออกซิเจนเนาะ
ใช่ครับ
แพงไหม
อ่าตัวนี้ราคาอยู่ประมาณสามร้อยครับ
สามร้อยใช้กับพวกตู้ปลาอะไรธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมเนี่ยนะครับ ท่านสามารถซื้อไป นะครับ ไปใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นสองสายสองหัวลักษณะนี้นะครับ
ครับ
ชัดๆนะครับ ราคาอยู่ประมาณตีไปสามร้อย
ครับอยู่ประมาณสามร้อย
นะครับสามร้อยบวกลบนะครับ
ครับ
นำมานะครับนี่นะครับ โอ้เป็นการ นะครับ เปิดออกซิเจนให้กับถังหมักเสร็จแล้ว เราเปิดไว้อย่างนี้เท่าไหร่นะ
เราเปิดไว้ เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันนะครับ เสร็จแล้วหมักต่ออีกเจ็ดวัน
ครับผม
รวมเป็นสิบสี่นะทั้งหมดนะครับ
สิบสี่วัน ครับ
จากนั้นทำยังไงต่อครับ
อ่าสิบสี่วันเสร็จเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยบรรจุอ่า packing ของเรานะครับใส่ขวดตีแบรนด์
อืมของ ของอุดมฟาร์มมีไหม
เอ่อ
<laughs>
<laughs> คือเราจะใช้ขวดส่วนมากก็จะเป็นขวดเป๊ปซี่นะครับ
อ๋อเป็นขวดน้ำอัดลมเก่า
ใช่ครับเป็นขวดน้ำอัดลมเก่าแล้วก็มามามาใส่สติกเกอร์ของเรา
ครับผม
นะครับบอกว่ามันคือน้ำหมักมูลไส้เดือนของอุดมฟาร์ม
อ๋อครับ
นะครับ
ขายยังไงอ่ะ
เราขายขวดละห้าสิบบาท
ขวดละห้าสิบบาท
ครับ
ที่เราบรรจุประมาณ
ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร
หนึ่งจุดสองห้า
ครับ
ลิตรนะครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่ง
ใช่ครับ
product product ที่ อุดมฟาร์มนะครับได้ได้ ทำมาจำหน่ายขายยังไงครับ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนี่
เราขายห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
ยังไม่รวมส่งเนาะ
ยังไม่รวมส่งครับ
ครับผมถ้าท่านได้สนใจนะครับอยากจะมา ศึกษาดูงานอยากจะมาดูวิธีการเลี้ยงนะครับ ของจริงสถานที่จริงนะครับก็นัดมาที่ เบอร์โทร
ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า
ครับผมคุณหม่อมเนาะ
ครับ
แล้วก็ติดตามที่เพจนะครับ
อุดมฟาร์มฟาร์มไส้เดือนกุดชุมยโสธร
อุดม ครับผมก็ติดตามทั้งเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจให้ตรงนี้เนาะเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ท่านใดอยากจะมี Google Map คีย์มาได้เลยใช่ไหม
มีมาได้เลยครับ
ปักหมุดนะ
ครับผม
พิมพ์ว่า
พิมพ์ว่าอุดมฟาร์มฟาร์มไส้เดือนกุดชุมยโสธรเลยครับ
ขับมาปุ๊บมาถึงนี่เลยนะครับนะมา
มาถึงเลยนะครับ
ไม่ถูกยังไงก็แจ้งมานะครับ
ครับแล้วก็ในในในเพจเราจะมีคลิปวิดีโอนะครับบอกทางให้อยู่แล้ว
นี่นะครับ อ๋อมีบอกทางนะครับแล้วก็
นะครับถ้ามาไม่ถูก สบายมากเลย
มีผลิตภัณฑ์แต่อยากมาชมของจริงแหมดูว่า มีโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีเนาะ
ยินดีครับยินดี
โทรมานัดแนะปรึกษานะครับแล้วก็ อุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าจากอุดมฟาร์มนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ